สวัสดีทุกคนด้วยนะผม Pulnwza นะแป๊บหนึ่งย้ายไมค์ก่อน อ่ะก็เรียกว่าไม่ได้ถ่ายนานมากเลยเนาะกับ Preview นะชุด VBT 01เนาะรอบนี้นะ ดองไว้นานมากนะกว่าถึงคิวของ Nova g a p e r เนาะ ก็ หลายอย่างเนาะผมเตรียมตัวจะกลับบ้านด้วยเนาะจะไปภูเก็ตนะก็จะได้ไปตบหัวไอ้เชี่ยเดอะเจฟไฟนะแม่งปากยังดีก็ โอเคนี่คงจะเป็นคลิป ไม่สุดท้ายนะก็อาจจะเป็นคลิปก่อนสุดท้ายที่จะไปภูเก็ตเนาะคือตั้งแต่ vlog รอบแรกที่ผมถ่ายอะที่ผมไปภูเก็ตอะ ตอนนั้นมีโควิดจนตอนนี้ผมบินอีกรอบนึงแม่งก็ยังไม่หายโควิดเว้ยเชี่ย อ่ะช่างมันเถอะเนาะก็ มาดูเลยนะรอบนี้นี่คือแบบผมเตรียมการอย่างดีนะ ตัวเริ่มครับตัวเริ่ม Battle Riser เนาะก็ไร้จั่วปกติเนาะซึ่งโนว่าจะมีตัวเริ่ม2ตัวนะก็จะมีเป็น เผ่าฮีโร่เนาะมันจะเป็นสายใหม่นะจะเล่นกับเผ่าฮีโร่นะซึ่งจริงๆก็เก่งอยู่ช่วงนึงนะแต่ว่า ถ้าเล่นพรีเมียมอ่ะก็คือเล่นกับวิกเตอร์เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะแต่ว่า ก็เลือกใช้เอานะเหมือนกันนะหรือว่าจะเป็นตัวเริ่มของ ที่ใช้ล่าสุดก็ได้นะตัวไหนก็ได้แล้วแต่เนาะแต่ว่าตัวเริ่มใหม่ก็ดีนะจะแบบเร่งมือจั่วมาดีกว่าเนาะเพราะว่าตัวเริ่มภาค G เนี่ยหลักๆคือมันจะติด Gen Break ใช่ไหมล่ะซึ่งโอกาสที่มันได้ใช้แบบต้นเกมอ่ะหรือว่าเราเจอแบบ clan เผาอะไรเงี้ยเจอคางีซึ่งมันเผาได้ตั้งแต่มัน ride เกรด1เกรด2เลยอ่ะมันเลยแบบอาจจะเร็วเนาะซึ่งก็อาจจะต้อง พิจารณานิดนึงว่าเอ้ยจะใส่ตัวเริ่มใหม่หรือเก่าดีอะไรอย่างงี้นะก็ว่าไปเนาะ ผมเอามากระจายอย่างงี้ดีกว่าเนาะ draw trigger เนาะ ก็พลังหมื่นนะครับแต่ว่า shield 5,000นะเหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ base พลัง 5,000 นะก็ไม่มีอะไรมากไง trigger ก็จะเหมือนเดิมเนาะ Red Lightning นะอันนี้ไม่ได้ออกบล็อกคิเนาะ นี่มันออกเป็น Shining Lady นะที่ออกเป็น บล็อกคิที่ผมเปิดไปแล้วเนาะก็เนี่ยมี2 art แต่ว่าส่วนตัวผมชอบ Red Lightning มากกว่านะ แม่งเท่กว่านะก็ชิว 15,000 ให้พลังหมื่นเหมือนกันเนาะ Front Trigger ครับนี่อันนี้คือ Front Trigger นะเห็นไหม Front Trigger บอกว่าเมื่อเช็คใช่ไหม มันไม่ต้องเลือกตัวนะคือมันจะให้แถวหน้าทุกตัวบวกหมื่นทันทีเลยเช็คปุ๊บแถวหน้าบวกหมื่นตามมันเลยเนาะซึ่งการที่ใส่ Front Trigger เนี่ยนะต้องเป็น clan Accel เนาะ clan Accel นั้นนะ clan ที่มี gift เป็น Force หรือว่าเป็น Protect ใช้ไม่ได้เนาะ ใช้ไม่ได้ที่นี้คือมันไม่มีให้ใส่นะมันมีแค่ clan ที่เป็น Accel เนาะที่มี Front Trigger ใส่เนาะซึ่งจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ครับอยู่ที่สายที่จัดเนาะว่าอยากใส่แค่ไหนนะ นี่เป็น front อีกใบเนาะก็มีตัวเลือกให้จัดเนาะว่าจะเป็น heal เป็น heal เป็นเล่น heal คิหรือว่าเป็น heal front หรือว่าจะใส่ balance เสถียรอย่างละสีก็ได้แล้วแต่เอาไปจัดดูเนาะเพราะว่าภาค V เนี่ย จะไม่มี stand trigger นะ stand trigger จากใส่ก็คือเป็น stand ของภาค G หรือว่าภาคคลาสสิกเนาะก็คือใส่แต่ของเก่าเท่านั้นนะของใหม่จะไม่มี stand trigger นะครับรวมถึงของที่ออกในอนาคตก็ไม่มี stand trigger นะโอเค ก็ นี่เป็น front นะสอง art เนาะเป็นไลเซอร์กับแคนนอนบอลเนาะแล้วก็เป็นวอลบอยเนาะที่ออกในบล็อก เจ้า Trigger V เนาะสุดท้ายไม่สุดท้ายสิ พ่อบ้านแมวนะพ่อบ้านแมว ก็เหมือนกันเนาะกดเหมือนกันเนาะเน้นชื่อนะถ้าจะใส่กับพ่อบ้านแมวเก่าก็ ใส่ดีเนาะมันใส่ไม่สี่เก่าสี่ไม่ได้เนาะต้องแบบว่าให้ชื่อรวมกันชื่อเดียวกันอะไม่เกิน4 copy ใน deck นะ skill บอกว่าเมื่อจบเป็นที่ vanguard ตีเนาะถ้าตีไม่ hit นะ soul blast ฆ่าตัวตายแล้วก็ชี้ unit 1ตัว บวก 3,000 นะแล้วก็ถ้าเป็นเกรด2หรือต่ำกว่า vanguard อะให้ stand ก็หลักๆเอามา stand van เกรด2อะไรเนาะ ก็ดีฆ่าตัวตายชี้1ตัวบวก 3,000 นะแล้วก็ถ้าตัวที่ชี้อ่ะเป็นเกรด2หรือต่ำกว่าที่เป็น vanguard อ่ะคือ van ตีไม่ hit ก็ soul blast จับลุกแต่ว่า ก็เอาไปใช้เองนะผมก็ไม่รู้กันว่ามันจะเอาไปใช้ยังไงเนาะ สุดท้ายครับเป็น draw PG เนาะเป็น Twin Blader นะตัวเก่าๆเนาะก็ นี่ ก็มีตัวเลือกอีกทีนึงนะอันนี้ก็เป็น draw PG นะครับนี่ชิวโซใช่ไหม PG มา ก็ใส่แบบนี้ก็ค่อนข้างดีนะก็ผมคิดว่าส่วนใหญ่หลายๆ clan อ่ะเขาอาจจะเปลี่ยนไปใส่ draw PG เนาะซึ่ง อยู่ที่จัดนะเพราะว่าเหมือน Royal เงี้ยก็มี PG จั่วใช่ไหมเป็น draw PG ซึ่ง เราก็ยังอาจจะมีแบ่งไปใส่กับ PG Soul Blast นะเป็น PG ที่แบบว่าไม่กินคอร์สไงก็อยู่ที่ skill เนาะแต่ว่า ใส่การ์ดที่เป็นเซเนลได้รวมกันไม่เกิน4อยู่ดีนะก็ ไปเลือกเอานะไปแบ่งใส่ให้มันดีเนาะเพราะว่าอยู่ที่คนจัดด้วยนะ โอเคครับไปต่อกันที่เกรด1กันบ้างนะ common กันเลยเนาะJet Riser นะบอกว่า ถ้า rear guard ถ้าอยู่ช่อง van rear เนาะถ้า rear guard ลงมาเนี่ยก็คือคอลงมาเมื่อเห็น call นะ ตัวเองอะบวก 3,000 เรื่อยๆนะเพราะเป็น auto เนาะก็เอาเป็นตัว boost เอาไว้ปั๊มอะไรเงี้ยนะลงไว้ boost ต้นเกมก็ได้ลงมาตีต้นเกมก็ได้เนาะ ต้องเป็น call rear guard นะอุ๊ยเชียร์ผิดใบ เชีย sorry sorry โอ้ยผิดใบผิดใบผิดใบโทษโทษโทษอ่ะ สายฮีโร่กันแล้วนะดูจากเผ่าเห็นไหมนะบอกว่า ถ้ามัน boost ฮีโร่ใช่ไหม soul blast 1เนาะแล้วก็ตัวเองอะบวก 5,000 นะเป็นตัว boost 13 นะ ก็เพิ่มความแรงได้เนาะ ประมาณนั้นนะจะเล่นกับสายฮีโร่เนาะ ต่อมาเป็นเจ้า Translizer เนาะ Trans Riser นะบอกว่าเมื่อ boost เนาะ soul blast 2แล้วก็ counter charge ก็คือหงาย dam มาแหละนะ แล้วก็ถ้า ถ้าอันนั้นเป็นการโจมตี vanguard เนาะ ตัวเองอะ บวก 3,000 ด้วยนะก็คือ boost นะ soul blast 2ใบเนาะแล้วก็หงาย dam แล้วก็ถ้า boost แล้วโจมตีเลือกถ้า boost ตี van อะจะได้ตัวเองจะได้บวก 3,000 เนาะก็คือ boost 11นะ ต่อมาครับ Red Army Guy เนาะเป็นวานิลาของจริงละวานิลาเกรด1เพราะว่าไม่มี shield แต่เอาไปปาอากาศได้นะแต่ไม่มี shield เนาะซึ่ง ที่แรกมาก็คือพลัง base 9,000 นะเอาไว้แห่ต้นเกมได้ไง หรือว่าเป็นตัว boost 9,000 ก็ทำได้เนาะก็ โอ้ boost 9,000 นะแต่ว่าไม่มี shield นะคือ shield 10,000หายไปกับ shield 0นะแต่ว่าได้พลังเพิ่มมา 1,000 ก็อยู่ที่คนจะใส่เนาะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าจัด deck วานิลาก็อาจจะได้นะมีอีกใบไหมเป็น PG เนาะ เป็น PG ธรรมดาเนาะ PG เกรด1นะก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะสุดท้ายครับเป็น Riser Custom เนาะบอกว่า ช่อง van เนาะ เอาการ์ดจากมือเข้า soul นะแล้วก็บอกว่า ตัวเนี้ย สามารถโจมตีได้แม้ว่าจะเป็น turn แรกนะก็คือผมเป่าฉุบใช่ป่ะผมเริ่มก่อนเนี่ยผม ride ตัวนี้ปุ๊บผม ride จั่วผมเอามือหนึ่งใบเข้า soul นะผมก็ตีผมก็ได้เลยนะเพราะปกติอะ ruling ก็คือบอกว่า คนที่เริ่มก่อนอะตีไม่ได้ใช่ไหมก็คือ turn แรกอะตีไม่ได้ซึ่งเนี่ย turn แรกของเกมอะก็ยังสามารถตีได้เนาะแต่ว่า ไม่มีได้นะก็คือตีเฉยๆเอา dam แค่นั้นจริงๆแค่นั้นเลยแล้วก็ที่ใช้จริงๆอ่ะที่เขาใส่เนาะก็ skill ล่างนะบอกว่า turn ละครั้งเนาะเมื่อเห็น rear guard ในแถวเดียวกันอ่ะลุก สามารถลุกตัวนี้ได้นะก็คือเห็นหน้าลุกเนี่ย เห็นหน้า stand ตัวเองก็ stand ตามอะไรอย่างนี้นะก็เป็นตัว boost ที่ดีเนาะเพราะว่า boost 8,000 ด้วยนะ เล่นได้นะก็เกรดหนึ่งก็จะมีประมาณนี้ครับ มาดูที่เกรด2บ้างนะ คนนี้เนาะบอกว่าIron Killer นะ common เนาะเราจะเริ่มจาก common ตลอดเนี่ย van rear เนาะบอกว่าถ้ามันตี van อะแล้วก็เรามี rear guard ใช่เรามี rear guard 3ใบหรือมากกว่าตัวเองบวก 5,000 เนาะก็คือนับรวมตัวเองด้วยนะก็คือ1 1 2 3เนี่ยตีก็คือบวก 5,000 เนาะตีปุ๊บ สักอย่างหนึ่งจับมาลุกเห็นลุกลุกตามก็ทำได้นะก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ก็ประมาณนั้นนะเกรด2ไม่มีอะไรมากเนาะฮีโร่อีกแล้วนะจะออกมา เกรดละใบเลยเนาะก็บอกว่า turn ใน turn เราเนาะถ้ามีฮีโร่ ถ้ามี unit ที่เป็นฮีโร่ใบอื่นอะตัวเองบวก 5,000 ค้างไว้เลยนะก็จะเป็นตัวตี4เนาะใน turn เราแค่นี้ ฮีโร่อีกตัวแล้วนะแต่ตัวนี้สามารถ ใส่กับสายไหนก็ได้เนาะเพราะว่า ฮีโร่มันเล่นแค่เผ่าเนาะแต่ว่าอันเนี้ยไปใส่กับสายอื่นก็ได้เนาะบอกว่า ถ้ามันลงใช่ไหมถ้าไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ใน damage zone ให้หงาย dam ให้หงาย dam แล้วก็ถ้าลงถ้าไม่มีการ์ดถ้ามี1 1หรือ0ใน soul charge ก็คือจะคล้ายเทคฐานของวิกเตอร์ ไม่ใช่เทคฐานเทคตอนจบ turn ของวิกเตอร์อาร์ต3อ่ะไอร่างที่ออกมาในบล็อกนั่นอ่ะผมหาให้ดูแป๊บนึง skill เหมือนวิกเตอร์ใบนี้เนาะบอกว่าเนี่ยเห็นเปล่า ถ้ามีการ์ด1ใบใน soul charge ถ้ามี1ใบหรือต่ำกว่า dam ให้หงาย dam นะอะไรเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกันเนาะก็เป็นตัวคืน cost นะก็สามารถใส่ได้นะเรียกว่าก็ค่อนข้างเก่งนะค่อนข้างเก่งเพราะว่าเพิ่ม soul เพิ่ม counter blast ให้ได้เนาะ แต่เป็นตัวคืน cost อ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากนะ ต่อมาครับเบิร์ดไลเซอร์เนาะบอกว่า van ตีคว่ำ soul จับลุกแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายมี4 dam หรือมากกว่าเนาะ ตัวเองจะบวก 3,000 ด้วยก็คือจะเป็นตัวตี2ประมาณนั้นเนาะก็อาจจะต้องแบบเร่งแบบดัน dam เขาอีกนิดนึงนะจะได้แบบมีประสิทธิภาพในการใช้งานเนาะ ประมาณนั้นนะ สุดท้ายครับเป็น High Power Riser Custom เนาะบอกว่าถ้ามันลงนะสามารถ call Battle Riser จาก soul เนาะลง ช่อง rear แถวเดียวกันได้ Battle Riser คือตัวไหนนะ ผมหาแบบ ตัว ไหนวะกูไปเก็บไหนวะ นี่ตัวนี้นะ Battle Riser เนาะนี่ก็ดึงบอกว่าลงมาใช่ไหมลาก Battle Riser จาก soul เนาะก็เป็นตัวให้ combo กันนะ แล้วก็ skill ล่างก็บอกว่า คือ skill เนี้ย skill ของตัวเนี้ยมันติดทั้งช่อง van ช่อง rear เนาะก็จะคือเก่งอยู่นะแล้วก็ skill บอกว่า ถ้ามันตี hit van อะ counter blast 1จับ Battle Riser เนี่ยยัด soul เนาะแล้วก็ stand rear guard 1ใบก็คือทำ wave ได้ตั้งแต่ ride เกรด2คือถ้ายืน van ก็เขาก็มีโอกาสที่จะปล่อยให้ตีฮิตอยู่แล้วนะเนี่ยก็เอาเล่นกับ เนี่ยชักเข้าชักออกก็ประมาณนั้นนะ ก็คือจะ combo กันนั่นเองเนาะ โอเคเป็นเกรด3ต่อละเดี๋ยวผมขอเก็บการ์ดแป๊บหนึ่งนะ คือ combo ของโนวาจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะคือ คอตีตีแค่นั้นแหละมันก็เหมือนเดิมแหละเหมือนเดิมนะตัวแรกเนาะเกรด3 Accel นะ Twin Drive นะ ตัวนี้จะเป็นฮีโร่เหมือนกันนะซึ่งสาย sub ฮีโร่อาจจะอยู่บล็อกต่อๆไปเนาะสายนี้อาจจะแบบไม่เด่นมากนะแต่ว่าต้องรออีกตัวหนึ่งมันจะเก่งกว่านะ อันนี้ก็เป็นตัวยืน van ได้ยืน rear ได้เนาะแต่ว่า skill แอคอะจะยืนได้แค่ van นะ once per turn เนาะ counter blast soul blast เลือก unit หนึ่งตัวนะ vanguard ก็ได้ rear guard ก็ได้เนาะบอกว่า ตอนที่มันตีอ่ะ ซึ่งถ้าเขาจะเอาการ์ดมาป้องกันอ่ะ ขอการ์ด2ใบ หรือมากกว่านะ ก็คือสมมติผมคว่ำ soul ใช่ไหมผมชี้ให้ rear ตัวหนึ่งผมชี้ rear นี้พอมันตีใช่ป่ะ14ขอการ์ด5,000ใช่ไหมเขาต้องปา2ใบนะไม่งั้นก็การ์ดไม่ได้ประมาณนั้นนะ แล้วก็บอกว่าถ้ามันตี van เนาะช่อง van rear ถ้ามี เทคเหมือนตัวนี้เลย ถ้ามี rear guard 3ใบหรือมากกว่าเนาะตัวบวก5,000ก็ประมาณนั้นนะไม่มีอะไรมากเนาะ ยังไม่เด่นเท่าไหร่นะแต่ว่าเอามายืน rear ก็ได้แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้เท่าไหร่เนาะ อาชูล่าไคเซอร์ครับตัวไปเนาะ บอกว่าได้เช็คเกรด2หรือมากกว่านะ ก็คือได้บอร์ดนั่นแหละแต่ว่าต้องเป็นเกรด2หรือเกรด3นะ stand rear guard 1ตัวเนาะแล้วก็ถ้าเป็นเกรด3หรือมากกว่า สามารถ counter blast 1เพื่อ rear guard ที่ stand ตัวนั้นอะบวก10,000ได้นะ ก็ได้บอร์ดมีเทคประมาณนั้นเนาะ ก็เลือกเอานะ ก็มากับ OR เนาะ Original Rare นะก็คือ art เก่านะ art เก่าแต่ว่าเทคใหม่นะก็มี Accel Twin Drive อะไรเหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะ ใกล้หมดละนี่ ต่อมาครับ Perfect Riser นะ ตัวหน้าปกเนาะ เทคมีแค่ van นะเอาไปได้แค่ยืน van ยืน van ตัวนี้จะเก่งสุดๆเลยเนาะบอกว่า เมื่อสั่งตีเนาะคว่ำ2นะ blast 2 stand rear guard 2ตัวในแถวหน้าเนาะแล้วก็บอกว่าถ้ามันตีฮิตแล้วก็ถ้ามีการ์ดที่ติด Raiser อยู่ใน soul เนาะหงาย dam 1แล้วก็ เลือก1ตัวบวก5,000นะก็ เป็นตัวที่เอาไว้ทำ wave ต้นเกมเลยนะแบบ ride เท่า ride ก่อนผมแนะนำ ride Perfect Riser เนาะเรามี dam นำแล้วก็แบบ blast 2จับ rear ลุกๆอะไรได้อะมันก็เก่งมากนะคืนคอร์สได้ด้วยถ้ามันตีฮิตเนาะซึ่งก็อย่างที่บอกนะ VR ทุกใบก็ต้องมากับ SVR นะ Secret Vanguard Rare เนาะก็คือ art ซูมเข้ามานิดนึงมีกรอบแล้วก็มีคำคมเท่ๆนะ ก็ประมาณนั้นแหละเนาะโนว่ายัง บล็อกนี้ผมคิดว่ามันยังไม่เด็ดมากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเล่นกับพรีเมียมอ่ะมันจะเก่งเลยเพราะว่า ตอนนี้คือถ้าใส่ Perfect Riser 4 หรือว่า Victor 4อ่ะก็คือสามารถเล่นได้เลยเนาะจะไม่ว่าจะเป็นแบบ ไม่ว่าจะเราเริ่มก่อนเริ่มหลังก็คือเรามีตัวเลือกให้เล่นได้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู combo คร่าวๆกันเลยเนาะอุ้ยผมลืมแนะนำการ์ดไปเลยเนาะการ์ดที่จะต้องใช้ในชุดพรีเมียมนะพรีเมียมจริงๆก็ trigger บางใบนะ trigger ปลดล็อก G การ์ด G Zone อ่ะคือเก็บอยู่แล้วแต่ว่าพวกการ์ดที่เป็นแบบของภาค G เนาะถ้าคุณมี deck Victor อยู่แล้วอะก็คือซื้อการ์ดภาค V มาเฉยๆเนาะแต่ว่า ถ้ายังไม่ได้เก็บ V หรือว่าเก็บ G เลยก็ถ้าคิดว่าอยากเล่น Victor ก็ไปหาโครง deck Victor มาเลยเนาะเพราะว่าใช้เกือบหมดนะ ก็แน่นอนละครับฐานใช้อยู่แล้วใบหนึ่งเนาะบอกว่า เมื่อถูกไตทับเนาะ counter blast 1ได้จั่วนะ counter blast 1จั่ว1แล้วก็ call การ์ดจากมือเนาะแล้วก็ชี้1ตัวบอกว่าถ้ามันตีอ่ะจับลุกได้1ตัวนะเป็น text once per turn ซึ่งอนาคตถ้าแก้เราสามารถเลือกได้ว่าจะกด once per turn ตอนไหนคือจับงัดตอนไหนก็ได้เนาะคือตอนนี้มันยังแบบว่าต้องกดเลยหรือว่าไม่ได้กดอีกเลยเพราะว่ามันติดแล้วก็ต้องใช้เลยถ้าไม่ใช้ก็คือหายไปแต่ว่าอนาคตคือใช้ก่อนก็ได้ใช้หลังก็ได้แล้วแต่นะก็จะประมาณนั้นเนาะ ซึ่งความเก่งก็คือมันจับงัดได้1ตัวแค่แหละแค่นั้นเลยก็คือเก่งละเพราะว่ามันเราเล่นกับ stride ไงประมาณนั้นเนาะ ก็ stride ก็จะมี skill ว่าเห็น stand อะไรอย่างนี้ก็จะมีผลต่อนะ ซึ่งก็มีตัว skill ที่คืน cost ได้ด้วยบอกว่าจบ turn เนาะ ถ้า dam หรือ soul มี1ใบหรือน้อยกว่า ให้หงาย dam แล้วก็ soul charge ทำทั้งคู่ได้จั่ว ก็คือได้จั่วตอนจบ turn อีกก็คือแบบปั๊มมือได้นะ คือ ถ้าเริ่มหลังเท่าได้ไตก่อน แล้วก็ ride เป็นวิกเตอร์ เราไม่เอา Accel ก็ได้เนี่ยเราไม่เอา Accel ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราเริ่มก่อนเราก็เล่น Accel ไปก่อน เราก็เล่น Perfect Raiser ไป แห่ตี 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 แล้วก็จับลุก 2 ตัว หรือว่ายังไม่ต้องจับก็ได้ แล้ว turn หน้าเราค่อย ride วิกเตอร์ก็เล่นทำ wave ได้เนี่ยมันจะคือมันเล่นตัวไหนก็ได้ ถ้าเรามีอย่างเงี้ยเราสามารถเล่นตัวไหนก็ได้เนาะ ต่อมาครับนินจาจริงๆนินจาผมคิดว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะ ถ้าจะเก็บเพราะว่า นินจาขอ van เป็นวิกเตอร์ซึ่งอนาคตอะถามว่าถ้ายืน Perfect Raiser ก็จริงใช่ไหมแต่ถ้าตอนเรา stride อะ stride ของวิกเตอร์คือแทบทุกตัวติดชื่อวิกเตอร์มันเลยเป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็นมากๆ แล้วก็ text once per turn อย่างที่บอก ถ้ามันแก้คือมันจะเก่งมากประมาณนั้น แล้วก็ wave แรกอ่ะอาจจะตีเบาเนาะแต่ว่าหลังๆอ่ะมันจะแรง เพราะว่าตัวเนี้ยพอมัน stand ใช่ไหมมันจะนับตาม G zone ทั้งตัวเองแล้วตัวที่จับลุกอ่ะจะบวก 2,000 ตาม G zone นะ แล้วก็ตัว stride ใหม่ของบล็อก EB อย่างที่บอก stand เรื่อยๆ stand เรื่อยๆก็ยิ่ง stand บ่อย พลังก็ยิ่งเยอะนะ ทั้ง van ทั้ง rear เลยนะ ก็คือสุดตีนนินจาเก็บไว้ ผมแนะนำเก็บไว้นะ เก่ง น้องนะ น้องคือหลักๆอ่ะ ถ้าเล่นพรีเมียมนะ ผมคิดว่า rear guard ของ V อ่ะมันก็ดี แต่ว่า บางตัวมันก็ค่อนข้างกินคอร์สเนาะถ้าผม คิดว่าเก็บจริงๆ ก็อาจจะเป็นตัวนี้หนึ่งตัว นี้หนึ่ง เกรด2จริงๆ ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เนาะ ตัวนี้ก็มันก็กินคอร์สอะความโซมันเป็นเปลืองนะแต่อาจจะใส่ไว้ก็ได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ มันเปลืองมันค่อนข้างเปลืองคอร์สแต่ว่าถ้าคุณมีพวกคืนคอร์สเยอะคุณก็ใส่ไปเลยเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะใส่ เจ็ตไลเซอร์ก็อาจจะน่าจะใส่เนาะแต่ว่าอยู่ที่จัดด้วย บางคนก็ไม่ใส่ก็ได้ จะไปใส่เป็นตัวทำ wave stand ก็ได้ ตัวนี้ไลเซอร์คัตตอมต้องใส่ครับ เพราะว่า เป็นตัวที่เห็นลุกๆตามเนาะก็คือเหมือนได้ boost ฟรี wave หนึ่งก็ once per turn ก็จริงแต่ว่ามัน boost ฟรีอ่ะมันก็โอเคกว่านะ ก็อยากให้ใส่เนาะBoomerang Thrower ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าติดไว้สักนิดนึงก็ได้เนาะถ้าใส่ตัวที่เป็นเทคพวก กดใน main phase เยอะก็อาจจะต้องใส่ แต่ว่าใน battle phase อะไม่ต้องใส่ครับโยนทิ้งไปเลยเนาะก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ประมาณนั้นเนาะ ต่อมาครับตัว boost นะตัว boost บอกว่า boost เสร็จเนาะถ้า van เป็นวิกเตอร์เนาะ blast หนึ่งยัด soul จั่ว แล้วก็ จับลุกตัวที่ boost นะแล้วก็บวก2,000ด้วย เป็นตัวที่เรียกว่า เอามาทำ wave อะเออเอามาทำ wave ให้เรามี wave ตีเยอะขึ้นได้ stand อะไรอย่างนี้ชีว่าพันก็จริงแต่ว่ามันเราไม่ได้กะเอามากาดแล้วถ้าเล่นวิกเตอร์แบบ แห่ตีโถมตีไปเลยเนาะเราไม่ต้องกังวลอะไรอยู่แล้วนะ ต่อมาครับ เป็นเจ้าตัวโยริซิตเนาะผมว่าควรติดไว้นะ ถ้าแบบว่าเจอพวกคางีหรือว่าเจอลิงก์อะไรเงี้ย มันก็ คือขึ้นวีใหม่ๆอ่ะมันก็ยังมีคนเล่นแหละ พวกแบบพวกล็อกพวกแบบคางีอะไรที่เผาเงี้ยมันมีอยู่แล้วนะ ผมว่าติดไว้ก็จะดีกว่าเนาะ ถึงเราจะแบบ เขา deck เขาไม่มียิงอะไรเงี้ย แต่ว่า skill ล่างก็เก่งเนาะ Rush เนาะบอกว่าเมื่อมัน stand จาก effect card นะ บวก 4,000 ตาม G ไหน แล้วถ้าเราเอามาเล่นกับนินจาเนี่ย เท่ากับว่าตาม G ต่อใบอ่ะ ใบละ6,000เลย ก็คือแม่งไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะ จริงๆ ก็เล่นได้เนาะ สุดท้ายครับเป็นน้อง PG เนาะ PG ของ Victor นะ คือข้อเสียอาจจะแบบว่ามันการ์ดได้แค่ unit ที่ติด Victor นะ ซึ่งถ้าเรายืนเจ้า Perfect Laser เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้หรือว่าเพราะมันใช้ไม่ได้ไง มันเอาไว้การ์ดแค่ Victor เนาะ แต่ว่า skill อ่ะผมคิดว่ามันค่อนข้างดีนะ เพราะมันได้ใช้ blast ด้วย มันใช้ blast แล้วก็ได้จั่ว อาจจะแบบเป็นการเปลี่ยนมืออะไรอย่างนี้นะ หรือลงไป blast จั่วเฉยๆก็ได้เนาะ คือจริงๆอ่ะผมคิดว่าใบเนี้ยติดไว้2ใบ แล้วก็ใส่เป็นดอ PG 2ใบก็ได้นะ ได้เหมือนกันเนาะ อันนี้อยู่ที่เลือกเลย แต่ว่าผมคิดว่าเป็นใบที่น่าเก็บนะ คือพรีเมียมอ่ะไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ไตตีปกตินั่นแหละเหมือนเดิมเลย ก็แค่มี Perfect Laser มายืนเป็นตัวเลือกเสริมแค่นั้นเอง แล้วก็เปลี่ยนตัวเกียร์หนึ่งตัวนี้เอาไปใส่บางตัวเนาะ คือก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะตัวเริ่มอาจจะต้องเก็บนะ เพราะว่า ผมคิดว่าตัวเริ่ม G นี่ถ้าเจอพวกแคนเผาก็คืออดแดกอะไม่เล่นอะเอามาไล่จั่วขำๆดีกว่าก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเหลือ soul ด้วยเนาะ เพราะว่า จริงๆตัว stride ของวิกเตอร์อะไตแรกอะนะ มันค่อนข้างที่จะกิน soul เนาะ ก็เลยคิดว่า ไล่จั่วก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ เก็บมือไว้นะ ฟาร์มมือรอไว้ เพราะตอนเราไตเราจะได้มีมือแบบไปลงตีแห่ๆอยู่แล้วเนาะ โอเค ก็ combo ผมคิดว่ามันเหมือนวิกเตอร์เหมือนเดิมแหละเนาะ ก็ไต ตี van ตี rear ตี van ตี rear ตีอะไรเงี้ย ไม่ได้มีอะไรแบบเยอะแยะมากมายขนาดนั้นเนาะ โอเค เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปpreview เนาะ เจ้า Nova g a p e r ของชุด VBT 01 ไปเพียงเท่านี้นะ ชอบก็ลืมกดไลค์นะครับ กด sub ด้วยเนาะ เป็นกำลังใจมากๆเลยนะ ชอบอะไรอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เนาะ พูดคุยกันได้นะ ผมมีเพจนะ ในทาง Facebook คือจะพยายามอัปเดตในนั้นแหละนะ มาพูดคุยกันได้เนาะ หลักๆเลย เหงา <laughs> แล้วก็เร็วนี้ผม อย่างที่บอกต้นคลิปนะ ผมกำลังจะกลับภูเก็ตละนะ อีกไม่กี่วันก็จะกลับแล้วเนาะ ก็คงจะมีคลิป vlog อยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีถ่ายคลิปกับช่อง The Jeffy อยู่แล้ว ชัวร์ๆมีคลิป VS ปันๆอะไรไม่ดูอยู่แล้ว ชัวร์ๆแน่นอน โอเคครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ